อุ้ยพาชมสวนเพื่อนๆพาชมสวนเนี่ย สวนคุณลุง เอา ตรงนี้จึงเหาะนะตรงนี้น่ะ พาชมสวนชมตะไคร้ชมขาวันนี้ว่าจะมาเอาตะไคร้จ้ะ
ตะไคร้มัน
นี่ไง
มัน มัน
คุณลุงก็มาเด็ดตะไคร้ให้
มัน มัน
มันขึ้นหัวแล้ว
มันขึ้นหัว
เออเออ
มันไปตัดเด้อตัด
จ้าจ้า นี่มาเอาตะไคร้จ้ะเพื่อนๆนี่ เออนี่เอาไป
แล้วมันมันก็
ไปหักแล้วก็เราก็ ทำขยายพันธุ์ได้
ตะไคร้มันปลูกง่ายที่สุดแต่หนึ่งหนึ่งปีเท่านั้น
อันนี้มันเริ่มขึ้นหัวแล้วเนาะบองเนาะ
ขึ้นหนึ่งปีมันก็ขึ้นหัว
อืม
เราต้องรีบไปปลูกใหม่ที่ใหม่
จะ ต้องรีบปลูกใหม่ไม่งั้นมันมันจะเละเนาะบองเนาะ
อืม ถ้าขึ้นหัวอย่างนี้เอาออกง่ายนะหักป๊อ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 ก
อืมใช่ใช่นี่เพื่อนๆได้เยอะเลยนี่ พอละมั้งคุณพี่คะ
เอาไป ไปเอาไปเดี๋ยวเอาไป
นู่นทางนู้นก็กล้วยเต็มเลยเพื่อนเนาะทางนู้นก็กล้วยนั่นนี่
ด้วยปลูกว่าจะหาทุเรียนมาลองดูสักต้นสองต้นตรงนี้นะ
นี่ กล้วย กล้วยออกเลยเป็นเครือเลยจ้ะทางนู้นอ่ะ วันนี้พาชมสวนมาเก็บตะไคร้จ้ะ เก็บตะไคร้เพื่อจะไปขยายพันธุ์ตะไคร้พอแล้วเยอะแล้ว
โอ้ย อ่า เดี๋ยว
นี่มันลีแล้ว
ต้อง ต้องเอาไปทาง
เอ้ยกล้วยงามงามเนี่ยกล้วยเนี่ยสวนกล้วยทางนู้นก็ปลีกำลังออกเป็นเพื่อนเนาะทางนู้นเนาะ
มีเยอะแยะเลย
นู่นทางนู้นเยอะแยะเลย อันนู้นก็ออกปลีออกอะไรแล้วเพื่อนๆเนาะ
เก็บกินไม่ทันก็ทิ้งไปทิ้งทิ้ง
อย่าลืมกล้วยเด้อสั่งกล้วยไว้ไว้โดนตาน่ะ
นู่นกล้วยทางนู้นโดนตาเยอะแยะเลยเขาสั่งเยอะเลย
เออ จะเอาเครือนึงแล้วล่ะ
เอา
เอาพี่เอายุงไปก่อน เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่พอเดี๋ยว
อ้าวไม่พออีกบ่ยังไม่พออีกบ่ จะให้คุณพี่ยุง
นู่นอันสวยอยู่ทางนู้น
อันนี้ก็ได้เดี๋ยวอาดาวไปหักเอา จะเอาไปขยายพันธุ์เพื่อนๆตะไคร้แกก็เยอะ หญ้าก็เยอะเพื่อนๆเอ้ยนี่หญ้านี่งามงามนี่ หญ้างามมาก นี่พาไปดูกล้วยชัดๆก่อนสิ เพื่อเพื่อนๆจะสะออน สะออนต้นกล้วยเนี่ยมันก็จะนั่นหน่อยเนาะ นี่ดูกล้วยนี่นี่นี่
ทางนี้ไม่สวยหรอกกล้วยน่ะมันมันแกร่น
ปื๊ดกล้วยเพื่อนๆจ๋านี่อันนี้เขาอยู่แบบพอเพียงเกษตรพอเพียง วันนี้มาเอาตะไคร้คุณลุง
มันแกร่น
จะเอาไปขยายพันธุ์จ้ะ
มันแกร่น้
เอ ยกล้วยงามงามมาก นี่มีแต่ตะไคร้เลยเพื่อนๆตะไคร้ทั้งนั้นเลยเนี่ย
มัน ขี้เกียจดูแลมันก็เลยดู
อืมพอตัดแล้วมันไอ้นั่นแล้วเนาะ มันไอ้นั่นแล้ว
มันขึ้นหัวแล้ว
มันขึ้นหัวแล้ว ตะไคร้นี่ถ้าเราปลูกไว้ถ้าเราขยันนั่นก็
คือ
เราก็ขายเราก็นั่นไปเลยเนาะ
ต้องปลูกตะไคร้ จะปลูกตะไคร้ตะไคร้แบบนี้เลยตะไคร้เขียวน่ะอย่าไปปลูกตะไคร้แดง
ปลูกใหม่ จ้ะ อืม
เขาไม่ค่อยชอบอันนี้ตอนใหม่ๆสวยมากใหญ่มากเลยแต่ว่า
จ้ะ อืม
ตอนนี้มัน มันแพ้
มันนั่นแล้วมันขึ้นหัวแล้วมันเพื่อน
ขึ้นหัวมันแพ้แพ้แพ้อะไรนะแพ้
เพราะว่ามันขยายมันแออัดกันนะเนาะ
มันแออัด
เรียน มันแออัดมันก็เลยนะ
คนนี้ไม่ชอบมันปีต่อปีอ่ะ
อืม
ย้ายไปปีต่อปี
แกะตะไคร้เพื่อนนี่ได้แล้วนี่ เต็มเลย พอแล้วมั้ง
ไป
ไปเรา เอาคนที่เดินก่อน
นี่ว่าจะตัดตัวนี้ให้มันสวยมันไม่มีเวลาตัดเลย
พาชมสวนมันนี่นะนี่ตะไคร้คาเต็มปลูกเลยเกษตรพอเพียงนี่เพื่อนเอ้ยนี่
อยากจะขโมยเอาทุเรียนมัน
นี่
ไม่สวยหรอก
สวยนี่ข้างนี้ก็มีแต่กล้วยเลยนี่จ้ะขอบคุณค่ะ
พันเตี้ยพันเตี้ย